โบราณ โบราณ เราเคยอยู่ที่ มันร้อน ถ้าพวก ร้อน มันร้อน ร้อน บ้านช่อง ร้อน ข้ามีการเที่ยวโยม ตั้งพ่อแม่ความ ร้อน แต่เรื่องลักษณะนั้นคือ เริ่มมาติดก็แต่ ใจ มันอ่อนก็ขึ้นง่ายใจ หนาวหนาวร้อน ใจอ่อนก็ขึ้นง่าย คนที่เชื่อมั่น มันก็ขึ้นง่าย โยนลงล้างลงล้างลงล้าง ที่เราใจมันแข็งมันก็ขึ้นได้ขึ้นไปทุกคนเหมือนกัน คือมันหนาวหนาวร้อนร้อนทุกคนลุกขึ้นได้ทุกอย่าง
พิธียังไม่เสร็จนะครับสายสิญจน์อย่าเพิ่งดึงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน พิธียังไม่เสร็จครับ นั่งลงก่อนครับประจำที่ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ นั่งก่อนนะครับ คิดว่าเสียงคงได้ยินได้ยินเสียงประชา
ครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นั่งก่อนครับ ยังไม่เสร็จครับ
อนุบุญวิสารจิตนะครับได้ออกจากญาณสมาธิแล้ว เตรียมกราบ ขอพรจากหลวงพ่อ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอาภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา ทุกคนอธิษฐานจิตครับสิ่งที่ท่านปรารถนา ท่านจะประสบความสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป
งาน สุขความเจริญ อะไรขอให้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างไป นึกเงินให้เป็นเงินนึกทองให้เป็นทอง นอนหลับขอให้ฝันดีๆ ขอให้ตื่นขึ้นมาขอให้มีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขสัพพะโรคา เทวาทิพย์ทั้งหลายขอให้มี
ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะระวังทรัพย์สินที่มีค่าด้วยนะครับ ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ ระวังทรัพย์สินของมีค่าด้วยนะครับ ค่อยๆค่อยๆเข้ามาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ ครับ